สวัสดีค่ะสาวสูงวัยใจมักม่วนค่ะเพื่อนๆวันนี้มาออกกำลังกายตอนเช้ากับสาวสูงวัยกันค่ะเราจะมายกเวทบริหารกระชับกล้ามเนื้อช่วงบนต้นแขนหัวไหล่และหลังของเรากันค่ะเพื่อนๆด้วยห้าท่าออกกำลังกายนี้ค่ะแต่ละท่านะคะสาวจะทำสองรอบนะคะรอบที่หนึ่งเราจะยกทีละข้างนะคะข้างละ สิบห้าครั้งรอบที่สองของท่าที่หนึ่งเราจะยกสองแขนสองข้างพร้อมๆกันนะคะที่สิบห้าครั้งเช่นเดียวกันค่ะทั้งห้าท่าเราจะทำใน step เดียวกันนะคะทำจบครบทั้งห้าท่านี้ถือว่าเป็นเพียงแค่หนึ่งเซตนะคะแนะนำให้เพื่อนๆทำซ้ำ สองถึงสาม เซตดูนะคะสู้ๆนะคะสาวสูงวัยเป็นกำลังใจให้ระหว่างที่ออกกำลังกายทุกท่าอย่าลืมเกร็งหน้าท้องร่วมไปด้วยตลอดเวลานะคะพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ที่หนึ่ง front raise นะคะเริ่มจากด้านซ้ายก่อนสิบห้าครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าสลับมาด้านขวาสิบห้าครั้งค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ถือว่าเป็นรอบที่หนึ่งนะคะต่อไปรอบที่สองเราจะยกทั้งสองแขนขึ้นพร้อมๆกันค่ะสิบห้าครั้งพร้อมแล้วยกค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่และสุดท้ายค่ะสิบห้าค่ะเรียบร้อยค่ะท่าที่หนึ่ง front raise ค่ะ ท่าที่สองนะคะ bicep curl เริ่มจากด้านซ้ายก่อนสิบห้าครั้งค่ะพร้อมแล้วนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สลับมาด้านขวา สิบห้า ครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ และ สิบห้า ค่ะ เป็นรอบที่หนึ่งนะคะ รอบที่สองเราจะยกสองข้างพร้อมๆกันค่ะ พร้อมแล้วนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ และสุดท้ายค่ะ สิบห้า ค่ะ ท่าที่สองค่ะ bicep curl ท่าที่สาม lateral raise นะคะ ยกด้านซ้ายก่อน สิบห้า ครั้งนะคะ พร้อมแล้ว เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ และ สิบห้า ค่ะ สลับมาด้านขวานะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ และ สิบห้า นะคะ รอบที่หนึ่ง รอบที่สอง สองแขนยกพร้อมๆกันค่ะ พร้อมแล้วนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ และ สิบห้า ค่ะ ท่าที่สามค่ะ lateral raise ค่ะ ท่าที่สี่ shoulder press ด้านซ้าย สิบห้า ครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สลับมาทำด้านขวา สิบห้า ครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ และ สิบห้าค่ะ รอบที่สอง สองแขนนะคะ ยกขึ้นพร้อมๆกันนะ พร้อมแล้วนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ และ สิบห้าค่ะ ท่าที่สี่ค่ะ shoulder press และท่าสุดท้ายท่าที่ห้านะคะ upright row ค่ะ เริ่มจากด้านซ้าย สิบห้า ครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สลับมาทำด้านขวา สิบห้า ครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ และสิบห้าค่ะ ยกสองแขนขึ้นพร้อมๆกันนะคะ นับ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ และ โอ้สิบห้าค่ะ upright row ค่ะ สิบห้า ครั้งทำจบครบทั้งห้าท่าอย่าลืมนะคะ เป็นเพียงแค่หนึ่งรอบหรือหนึ่งเซตนะคะ แนะนำให้ทำซ้ำเป็นสองหรือสามเซตค่ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ กลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครั้งต่อไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ